สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
สาวเซ็งขายกล้วยบวชชีถุงละสิบบาทแต่ป้าข้างบ้านบอกแพงชาวเน็ตแนะให้สวนกลับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากเมื่อสาวผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เล่าประสบการณ์สุดเซ็งหลังเธอทำกล้วยบวชชีขายถุงละสิบบาทแต่ป้าข้างบ้านกลับบอกว่าแพงงานนี้ชาวเน็ตแนะนำให้เธอนั้นสวนกลับแบบจุกๆพูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวโดยเธอระบุว่าทำขายถุงละสิบบาทป้าข้างบ้านบอกให้น้อยไปอยากถามเพื่อนๆว่าน้อยไปไหมซึ่งเธอเล่าว่าเธอได้ทำกล้วยบวชชีขายราคาถุงละสิบบาทแต่ป้าข้างบ้านกลับบอกว่าได้น้อยราคาแพงแต่เมื่อดูจริงๆแล้วปริมาณกล้วยบวชชีในถุงไม่ได้น้อยเลยและดูน่าทานมากๆแถมยังขายเพียงสิบบาทอีกด้วยเธอจึงโพสต์ถามชาวเน็ตว่ามันน้อยไปจริงไหมทั้งนี้หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปและมีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าราคานี้คุ้มมากบางคนซื้อยี่สิบบาทและถ้าอร่อยก็ยิ่งคุ้มพร้อมกับแนะนำให้เธอสวนกลับไปว่าบอกให้ป้าคนนั้นทำกินเองเลยดีกว่า ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ